คลิปนี้เราจะมาทดสอบกันว่าเด็กเทพที่ได้รับการยกย่องจากผมเนี่ยว่าเป็นลูกของ Ronaldo แล้วก็ลูกของ messi ประจำประเทศไทยใครจะเก่งกว่ากันโดยที่ผมจะมีบททดสอบที่โคตรยากมาให้กับพวกเขาได้ลองทำกันเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็ต้องดูให้จบและช่วยกันคอมเมนต์บอกด้วยว่าทุกคนคิดว่าลูกของ Ronaldo หรือลูกของ messi ประจำประเทศไทยนี้ใครจะเทพกว่ากันไปดูกันเลยและนี่ที่อยู่กับผมก็คือบุตรแห่ง Ronaldo ประจำประเทศไทยและนี่คือบุตรแห่ง messi ประจำประเทศไทยไหนไหนสับขาโชว์ให้สับขาโชว์ไอ้ไอ้ไอ้โดยอมเมาโดยอมเมาเออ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 เป็นไงล่ะวันนี้เพื่อนๆจะได้เห็นเลยว่าใครจะเก่งกว่ากันพร้อมไหมโดยวันนี้พี่จะมีห้า challenge ไว้วัดความสามารถของน้องๆนะครับ ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ชื่อดีมครับ
น้องดีม
ชื่อปอนครับ
น้องดีมกับน้องปอนอุ้ยชื่อปอนด้วย ปอน
ชื่อนี้คนหน้าตาดีครับ
เกมแรก
น้องๆเชียร์ใครบ้างครับ
messi ครับ messi ครับ messi ครับ messi
ทำไมถึงเชียร์ messi ครับ
เก่งเก่งได้
แล้ว ronaldo ไม่เก่งเหรอแล้วแล้วระหว่างเพื่อนเราสองคนเราเชียร์ใครครับ
Ronaldo ครับ messi ครับ ronaldo ครับ messi ครับ
ใครจะเริ่มก่อน เอ๊ะไปจุบดิไปจุบใครเริ่มก่อนหนึ่งสองสามโอเคชนะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง
ใครเริ่มก่อนครับ
โอเค ไปไปไปความกดดันอยู่ที่เราแล้วนะ Ronaldo มา Ronaldo มานี่ เลี้ยงไงวะ
เฮ้ย นี่ไงนี่ไง
พี่ยังเลี้ยงไม่ได้เลย ผมยังทำไม่ได้เลยจริง โอ้ Ronaldo กังวลไหม
นิดนึงครับ
นิดนึงนะ messi พร้อมนะ เฮ้ยเขานิ่งจังวะ Ronaldo เฮ้ย โอเค โอเค สุดยอดครับ messi messi โอ้แล้วแล้ว Ronaldo มาอุ้ยเรากดดันไหมครับ อย่าไปยอมนะพี่เชื่อว่าเราทำได้ครับ Ronaldo เราฟังมั่นมาก ต่อไปถึงคิวของลูก Ronaldo อ่าพร้อมแล้ว
ค่อยๆเย็นๆ
ไอ้ยา
อ่า
นิดเดียวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับตบมือให้เพื่อนหน่อย โอ้ยเกมแรกเกมแรก Ronaldo พลาดไม่เป็นไรเรามีอีกสี่เกมโอ้สี่เกมให้ทดสอบความสามารถไปปลอบใจเพื่อนหน่อยไปเออให้กำลังใจเพื่อนให้กำลังใจเพื่อน เออให้กำลังใจเพื่อนให้กำลังใจกันอ๋ออาจจะเพราะเชือกรองเท้าหลุด
อ่า
เมื่อกี้อาจจะเพราะเชือกรองเท้าหลุดใช่ไหม
เออ
และเกมแรกผู้ชนะได้แก่ลูก messi
แต่น้องบอกชอบ Ronaldo นะ
ฮะ โอเคไปดูเกมที่สองเมื่อกี้ Ronaldo เพียงพล้ำไปหนึ่งเกมไม่เป็นไร
ยังท
เพียงพล้ำ เพียงพล้ำไปแล้วเกมนี้ชื่อเกมว่าชนคานนะเก่งจังเลย
ำกดดัน
เราจะผลัดกันเตะให้ชนคานคนละลูกในห้าลูกใครเตะได้มากที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะในเกมที่สองนี้ไปพร้อมไหมครับ
อ่า
มั่นใจไหม ขอเสียงเชียร์ขอเสียงเชียร์หน่อย Ronaldo เฮ้ยเชียร์หน่อย
เฮ้ยเชียร์หน่อย
เออ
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 เออเฮ้ยกองเชียร์เยอะ messi messi ขอเสียงเชียร์หน่อย
ขอเสียงเชียร์หน่อย
ไม่เป็นไร โอ้โหเป็นสูสี
สูสีอะเสียงสูสีสูสี
ใครจะเป็นคนเตะก่อนไปชูครับ
เออ
โอเคชนะ โอเค
เฮ้ย
มา อุ้ย อ่า messi พลาดลูกแรก messi พลาดลูกแรก Ronaldo ครับโอ้โห เอาแล้วไปครับพี่โดพี่โด โอ้โห พี่โดเอาเต็มครับเอาเต็มเหนียวพี่โดเต็มเหนียวมา messi ครับอุ้ยนิ่งนะนิ่งนะนิ่งนะความกดดันความกดดันมันต้องแบบเออจัดการมันได้ไปครับ messi
อืม
อุ้ย messi ปอนเหมือนเดิมครับอุ้ยกองเชียร์บอกปอนเหมือนเดิมปอนเหมือนเดิม
โอ้ย
เมสซี่ยัง
เฮ้ยตานี้โดดีโดน
เออ ยังมีโอกาส มีโอกาสตีตื้นนะ messi มา
โอ้ย
โอ้ ตีตื้นมาแล้วครับโดโดพี่โด
โอ้ย
พี่โดเอาแบบโอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
โอ
โห
้ยมันจะมีลุ้นแบบใกล้เคียงหมดเลยนะ
ทุกลูกเลย
ใกล้เคียงหมดเลยนะ ไปครับ
โอ้ย
เน้นไปหน่อยครับเน้นไปหน่อยถ้า messi ยิงโดนความกดดันไปอยู่พี่โดทันที messi ครับมาครับ โอ้โห โอ้โห messi พี่โดพี่โดยังไม่แพ้พี่โดยังไม่แพ้ พี่โดยังไม่แพ้เฮ้ยพี่โดพี่โดพี่โดอยู่กับความกดดันมาตลอดอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับตบมือให้พี่โดนะครับ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสามเกม เกมที่สอง messi ชนะไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่โดพี่โดไม่เป็นไรพี่โดไม่เป็นไร พร้อมไปสู้ต่อในเกมที่สามเหลือตั้งสามเกมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเกมที่สามกันและเกมที่สาม Ronaldo กับ messi ครับเป็นการฝึก skill การเพื่อง่ายเหมือนการเตะฟรีคิกครับหนูๆพร้อมไหมครับ เฮ้ยเราอย่าซึมดิเราอย่าซึมดิโอ้ยมีตั้งสามเกม เออนะมานี่วิธีการง่ายๆครับเตะจากตำแหน่งเตะเปิดมุมครับผม ห้ามเกินอันนี้นะเตะกันทั้งหมดคนละห้าลูกเหมือนเดิมใครเข้าได้เยอะสุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับใครจะเริ่มก่อนครับไปจุบครับผมหนึ่งสองสาม
อ่า
อ่า ชนะจะเริ่มก่อนหรือว่าให้เขาเริ่มก่อนครับ โอเค พร้อมไหมครับ อุ้ย เผื่อเยอะไปหน่อยครับไม่เป็นไรครับโด มาครับ messi ครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโค้งไหมโค้งไหมโค้งไหมโอ้โห
นิดเดียวเองนะ ไปไปขอเสียงเชียร์เพื่อนเลย
ขอเสียงหน่อย
โอ้โห
โอ้แล้ว messi นำแล้ว messi นำแล้วโดกดดันอีกแล้วโดอย่าไปยอม
เย้
ไม่ยอมไม่ยอม
ขอเสียงเชียร์ขอเสียงเชียร์
ขอเสียงเชียร์หน่อย
อุ้ยโอ้ พลาดครับไปเตะโดนกลวย โอ้โห โค้งเข้าไปโค้งเข้าไปโค้งเข้าไป โอ้โห นิดเดียว
มา
messi เพื่อเสมอนะ โอ้ยหักเยอะเกินไป ตอนนี้โดนำใช่ไหม
ไม่ไม่เสมอเสมออยู่ อีกลูกเดียวโด
เออถ้าเราเข้าไปซี่กดดันเลยนะ โอ้ไม่โค้ง มันไม่โค้งให้ครับพี่โโอ้ โอ้ มามาเซนเดนครับผม
ตื่นเต้นไหมครับ แต่ถือว่าดีมากครับสองคนเลยเก่งมาก
ถ้าพี่โดยิงเข้าแล้วเรายิงไม่เข้าเราแพ้เลยนะครับ messi แต่ถ้าพี่โดยิงไม่เข้าและ messi ยิงเข้า messi ชนะเลย
โอเค
เซนเดนครับ
เนส
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
messi กดดันแล้ว
messi กดดันแล้วถ้าเมส
เอ้ย
โดแพ้เลยนะ
ซี่ยิงไม่เข้าพี่โดชนะเลย โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
คุณดินครับผม
ขุดดินโอ้ย
messi โอ้เก่งไปหน่อยครับโอ้โห แล้วผู้ชนะในเกมนี้ได้แก่ ronaldo
เอ้ย สุดยอดสุดยอด
ไปเจอเกมต่อไป แล้วผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในพื้นที่แห่งนี้นี่เห็นไหมพวกผมพวกผม
โอ้โห ต้องงงเลยถือถุงมือโกมากันสี่คนเลย
โย่ โย่เราต้องเซฟลูกยิงของลูก ronaldo และลูก messi ให้ได้นะครับผมมานี่นี่
ใครเหน็บสุดครับ <laughs> เดี๋ยวเป็นโกจริงปะเนี่ย
ขนาดตรงเนี้ย
เอ้ยอันนี้น้องฮะมันอ่ะ
โอ้น้องน้องที่พัดภาค
และเกมที่สามคือเกมยิงจุดโทษมา ผมใส่ถุงมือไปงั้นแหละผมไม่เป็นหรอก
อ้าวใช่ครับ
เราใช่ฮะเอาเรื่องเอาชัยไง
อ๋อ
ผลัดกันเป็นคนละลูกนะครับผม
ครับ
เราด้วยจิตวิญญาณของผู้รักษาประตูเราจะไม่มีการอ่อนข้อให้กับลูก ronaldo และลูก messi นะเพราะเราคือลูกของใคร
กวินครับกวินครับ
กวินครับกวินครับ
อันนี้ลูกกวิน
กำพลครับกำพล
ไอ้ ลูกกำพลด้วยสุดยอด
ปฏิวัติครับปฏิวัติ
เออคำใหม่ก็เออเด็กอาด้วยโอ้โหพร้อมนะครับใครคนแรก
เดยาเดยา
ชื่ออะไรครับ
ตอบครับ
ท็อปโอเคไปครับท็อปเซฟลูกยิงของ ลูก ronaldo ลูก messi
ronaldo กับ messi มันชุบกัน เริ่มก่อนเลย เริ่มก่อนนะ
อ่าพี่โดเริ่มก่อนอีกแล้ว
พร้อมนะ
โอ้โห เข้าไปแล้วหนึ่ง เอาละครับเอาละครับเอาละครับอันนี้อันนี้ลูกใครครับ
กำพลครับ
กำพลครับ
พร้อมนะ
โอ้ยยิงอย่างดียิงอย่างดี ไอ
โกโกก็บินดีนะ
อันนี้บุตรแห่งใครครับ
เอ่อปฏิวัติทำไมครับ
ปฏิวัติคำไหมปฏิวัติ
เอ้ยปฏิวัติ
มาปฏิวัติคำไหมเจอ ronaldo ครับ
โอ้ยลูกสายเลย
อันนี้ใครครับ
ตลานนท์ครับ
โรนัล
สลานนท์
เอานะเดาทางให้ดีนะเดาทางให้ดีนะ
เอานะ
โอ้ย
บุตรแห่งใครครับ เจ เค อาร์ เจ เค อาร์ มาแล้ว
พร้อมนะ
โอ้เฉียบคม
โอ้ยิงชัวร์มากยิงชัวร์มากโอ้โหนี่แหละครับ
โอนาน่า
โอนาน่า
โอ้นานะ
เออโอนาน่านี่ นี่ เอาดิโอ้ messi ยิ้มให้เลย
เอานะ
นิดเดียว
โอ้โห
ยิงชัวร์จัดเลย อันนี้ใครครับ
เออเป็นมาร์ติเนสครับ
มาร์ติเนสมาร์ติเนสเอามาร์ติเนสต้องกวนหน่อยนะกวนหน่อยกวนหน่อยเออเออ อ่าเอาดิ
โอ้ยเกือบแล้ว
โอ้นิดเดียวเกือบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยวนมาแล้ววนมาแล้วจะเปลี่ยนคนเปล่า
ไม่คนเดิมครับ เอานะ
โอ้ยโอ้ยกดดัน
เอาแล้วเอาแล้วถ้าเข้า ronaldo ชนะเลยถ้าเข้า ronaldo ชนะเลย
เอานะ
โอ้ เอ้ย เอ้ยสองสองสองอะนะสองแต้มนะแต่
สองสองวิ่งเสมอสองสอง
โหลูกยิง ronaldo นี่ยังเฉียบคมเหมือนเดิม
ต้องตัดสินกันในเกมสุดท้ายไป และเกมที่สาม First Touch และยิงนะครับผมฝึกวัดการจับวันแรกแล้วก็การยิงที่เฉียบคมทั้งสองคนโหเดือดในเรื่องนี้อยู่แล้วพร้อมนะครับมาจุครับ
โอ้ย
คนแพ้ยิงก่อนหรือว่าเรายิงก่อนครับ
อ่า
เรายิงก่อน โอ้
โอ้ย
messi กดดัน messi กดดันมากเลยโอ้โห
กดดัน
โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร messi โอ้โห
สู้ๆ
มันมันสามารถพากันได้ครับหมูหกหมูเยอะพักกันเปล่า
เชื่อเขาหลุดนะ
เดี๋ยวกูใส่ถุงมือทำไมเนี่ย
พี่ก็ถอดก็ได้ ไม่ได้เป็นโกแล้ว
เออไม่ได้เป็นโก้หน่อย
พร้อมนะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดนิดเดียวนะจับพลาดไปนิดนึงนะ
พร้อมนะ
ไอโลทางนี้
ไอ้ยา จับบอลลั่นครับโอ้โหไม่เป็นไร messi
พร้อมนะ
เฮ้ยเท้าซ้ายโอ้โห โอ้โห
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาได้หมด
ได้หมดเลยโอ้สุดยอด
เก่งมากสู้สู้สู้กัน
เฮ้ย messi เออสมาธิสมาธิเยี่ยมมาก
เฮ้ยโอ้โหอ่า โอ้โห เฮ้ยเราใช้ได้
โอ้โห เหลืออีกสองลูกเราเหลืออีกสองลูกใช่ไหมครับเราต้องเข้าทั้งหมดแล้วลุ้นให้ลูกนี้เขาไม่เข้านะ
สองลูกให้เขาสองลูกไม่เข้านะ
พร้อมนะ
ไม่ต้องมานี่
โอ้
ชนะเลยชนะเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เขมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังเหลือ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกยังเหลือคนละลูก
อ่า
ไอโต้ต่อยมา
พร้อมนะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย นิดเดียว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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาต่อไป ronaldo ครับ ronaldo ลูกท้ายของ ronaldo
พร้อมนะ
อ๋อ
ลูกท้าย ronaldo ผ่านไปแล้วนี่คือลูกสุดท้ายของ messi
แต่ว่าติ่ง messi
โอ้โห
โอ้
กดไม่ลงไม่เป็นไรครับ messi
จบเกม
ชนะได้แก่ ทั้งคู่เลย โอ้ บอกเลยทั้งห้าเกม น้องๆเก่งมาก
เก่งมาก
เพื่อนชอบ ลูกชาย ronaldo หรือลูกชาย messi คอมเมนต์บอกหน่อย แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีการแข่งขันอะไรอีกเดี๋ยวไปดูกัน มา อยู่ academy ไหนครับ
ลาดลี
ลาดลีอยู่สโมสรลาดลีฝากสโมสรหน่อยให้คนมาเชียร์ที่สนามเยอะ
ขอให้เวลาผมมีแข่งมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ขอให้เวลาผมมีใครมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ
พูดเหมือนกันเลยโอเคขอเสียงวัยรุ่นลาดลีหน่อยนะ ไปเจอกัน